สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอก 3 วิธีที่จะทำให้คนชัดเจนกับเรา หรือทำให้เราแบบไม่รู้สึกอึดอัด เพราะธรรมชาติผู้หญิงเนี่ยจะรู้สึกอึดอัด แล้วก็จะรู้สึกว่าอยากได้คำตอบ ไม่อยากรอคอย นี่คือหัวใจของผู้หญิงทุกคนแน่นอน ไม่ต้องปฏิเสธแม่รู้ดีว่า ทุกคนอยากรู้ว่า you จะเลือก I ไหม you จะ take action ไหม you จะโน่นนั่นนี่ไหมแน่นอนนะคะ ข้อที่1ก็คือ ให้เราชัดเจนกับตัวเราก่อน แล้วก็มีอิสระในชีวิตให้ได้ เมื่อคุณชัดเจนกับตัวเอง คุณจะรู้ว่าคุณชอบอะไร ชอบแบบไหน ชอบยังไง เช่น คุณจะรู้ว่าคุณชอบอาชีพอะไร คุณจะรู้ว่าคุณอยากทำอะไร คุณจะรู้ว่าคุณอยากเป็นอะไร คุณจะรู้ว่าคุณอยากกินอะไร คุณจะรู้ว่าคุณชอบเที่ยวแบบไหน คุณจะรู้ว่าคุณสุขแบบไหนกับใครยังไง คุณจะรู้ว่าคุณจะทำยังไง คุณถึงจะมีความสุข มันก็คือการที่คุณจะไม่โดนใครคอนโทรลนั่นเอง การชัดเจนกับตัวเอง มันก็จะมีผลดีก็คือเราก็จะไม่โดน control เราก็จะเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิต แล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่ทำอะไรก็ได้และเข้าใจความรู้สึกตัวเองมากๆ นี่เขาเรียกว่าชัดเจนและอิสระกับการเลือกในชีวิตของเรา มันก็จะส่งผลให้ชีวิตของเรามีความสุข แล้วก็รู้ว่าเราต้องการอะไร นี่คือการชัดเจนกับตัวเอง ฉะนั้นเมื่อคุณชัดเจนมากๆคุณจะไม่อยากอยู่กับอะไรที่เป็นทุกข์ คุณจะไม่อยากอยู่กับเพื่อนที่ทำให้เราทุกข์ คุณจะไม่อยากอยู่กับงานที่เราไม่ชอบ คุณจะไม่อยากอยู่กับคนที่เราไม่ชอบ คุณจะไม่ฝืนตัวเอง การไม่ฝืนตัวเองนี่แหละมันจะทำให้เราไม่ผิดหวังในความรัก มันจะทำให้เราสมหวังในความรัก เพราะเราจะรู้ชัดๆว่าเราต้องการอะไรข้อที่2นะคะก็คือ อย่าดูถูกร่างกายเรา ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ตามทฤษฎีของอับราฮัมฮิกเนี่ย เขาบอกว่าการที่เราจะสำเร็จในเรื่องใดในชีวิต เราจะต้องเป็นคนที่พังทลายกำแพงข้างในของเราออกให้ได้ก่อน กำแพงในที่นี้ก็คือกำแพงความกลัว กำแพงความล้มเหลว กำแพงความอกหัก กำแพงความเสียใจ กำแพงความทุกข์ กำแพงความกลัว กำแพงความกังวล กำแพงใดๆก็ตามที่มันอยู่ข้างใน ทลายมันทิ้งไปก่อน เมื่อทลายมันทิ้งไปแล้ว คุณจะมีชีวิตที่มั่นใจมากขึ้น โล่งมากขึ้น และไม่กลัวอะไร เพราะกำแพงนี่แหละมันทำให้เราเป็นคนไม่มั่นใจ มันทำให้เป็นคนที่ไปต่อไม่ได้ ถ้าคุณทำลายกำแพงตัวนี้ได้แล้วเนี่ย อับราฮัมฮิกบอกว่าคุณจะเป็นคนที่ได้รับสิ่งที่คุณต้องการทุกอย่าง ในสิ่งที่คุณต้องการ ฉะนั้น จงทำลายกำแพงนั้นไปแล้วคุณจะคู่ควรกับทุกช้อย แล้วก็อย่าดูถูกตัวเอง อย่าดูถูกอาชีพตัวเอง อย่าดูถูก ที่มาของตัวเอง อย่าดูถูกกำพืชตัวเองนั่นเอง เราจะมาจากที่สูงหรือที่ต่ำ ไม่มีใครสามารถตัดสินเราได้ คนที่จะตัดสินและบอกว่าเราดีหรือชั่วได้ คือตัวเราเท่านั้น คนอื่นไม่มีสิทธิ์ ถึงแม้เขาจะพูด แต่นั่นไม่ใช่เรา คุณจะต้องเป็นคนที่ไม่ดูถูกตัวเอง เมื่อไหร่คุณไม่ดูถูกกำพืชตัวเอง ไม่ดูถูกชีวิตตัวเอง คนคนนั้นเขาจะเห็นค่าคุณ และเขาจะรู้ว่าคุณเป็นผู้หญิงเลอค่าที่มี ความไฟออน ที่มีความสตรอง ที่เป็นผู้หญิงที่ สุดยอดเลย เพราะธรรมชาติของฝอเนี่ยเขาจะมองที่ ชีวิตเรา มากกว่าที่จะมองว่าเราเป็นยังไง มองว่าเราเป็นคนมีเป้าหมายไหม มี attitude ไหม มีความรักตัวเองไหม เห็นคุณค่าตัวเองไหม ไม่ดูถูก ไม่งอมืองอเท้า ขยันทำมาหากิน มีเป้าหมาย มีแรงบันดาลใจ มีความสุข รู้ว่าตัวเองชอบอะไรเนี่ย นี่คือเหตุที่จะผลักดันไปสู่การพูดให้เขาชัดเจนกับคุณ ข้อที่2 ข้อที่3ก็คือการสื่อสารโดยการกระทำ โดยคำพูด โดยการ take action คำว่าการสื่อสารโดยการกระทำนี่แหละ มันจะส่งผลไปที่จิตใจฝอหรือคนที่คุณคุยด้วย ถ้าคุณเป็นคนสื่อสารชัดๆ ตั้งแต่ข้อ1มาจนถึงข้อ2ที่ไม่ดูถูกตัวเอง ยังไงคุณก็เลอค่า นี่คือการสื่อสารที่ถูกต้อง เมื่อคุณสื่อสารแบบนี้ คุณจะเป็นตัวที่จะไปเปรียบเทียบกับผู้หญิงคนอื่นๆของเขาแน่นอน เมื่อไหร่ที่เขาเปรียบเทียบแล้วว่าคุณเป็นช้อยที่ perfect ช้อยที่เลอค่า แล้วคราวนี้ถ้าเขาไม่ take action หรือเขาไม่กระทำ คุณสามารถสื่อสารโดยการถามได้ โดยเฉพาะเพื่อนนานา นานาไปชอบผู้ชาย type เพื่อนนานาไปชอบผู้ชาย type perfect ที่เป็นแบบนักธุรกิจที่อายุประมาณ 35 เนาะ ซึ่ง success เร็วนะคะ 35 ปรากฏว่านางก็คุยกับผู้หญิงไทยเยอะมากตั้งแต่นักศึกษายันมหาลัย ปรากฏว่าพอนางมาเดทกับนักศึกษาจริงๆอ่ะ นักศึกษามันก็ยังไม่มีเป้าหมายชีวิตใช่ไหม นางก็รู้สึก fail ไม่มีความสุข เพราะว่า เด็กมันก็งองแงงใช่ไหม นางก็เลยโทรมาหาเพื่อนนานาว่าเนี่ยฉันขอเจออยู่ได้ไหม เพราะว่า ฉันมาเมืองไทยแล้วฉันก็อยากเจออยู่ ปรากฏว่าเพื่อนนานาไปเจอ และ เขาก็ชอบในความคิดของเพื่อนนานา เพราะเพื่อนนานาเป็นเจ้าของแบรนด์ เป็นครูสอน เป็นพยาบาล เป็นโน่นนั่นนี่ ปรากฏว่าเขาก็เริ่มที่จะ ชอบ ผ่านกระบวนการสื่อสารนี่แหละ จากการที่เราเป็นคนมีอิสระในการเลือกใช้ชีวิตก็คือมีเป้าหมายชัดๆ มี attitude ชัดๆ มีความมั่นใจ มีความสุข มีการใช้ชีวิตเลี้ยงดูตัวเองได้เนี่ย เขาจะเริ่มเปรียบเทียบระหว่างผู้หญิงที่ยังไม่ทำงานกับผู้หญิงที่มันครบรสแบบนี้ แล้วปรากฏว่าพอคุยนานเข้านานเข้ามันก็คลิกกัน เพื่อนนานาก็เลยถามเลยอยากรู้นะว่าเราอยู่ใน relationship อะไร friend zone หรือ girlfriend นางก็เลยถามว่าถามจริงๆ ฉันจะได้ปฏิบัติตัวถูกว่าเราอยู่ใน relationship อะไร กรณีที่จะถามได้ก็คือ คุยกันมา3 เดือน 6 เดือนแล้ว เราสามารถถามได้เพื่อเคลียร์เพื่อชัดๆ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาว่าเราอยู่ใน status อะไร เราอยู่ในสถานะอะไร เราจะได้รู้และวางตัวถูกว่า ฉันควรจะพูดหรือหยอกหรือเล่นหรือใช้คำได้ ฉะนั้นการที่จะทำให้คนชัดเจนกับเรา เราจะต้องเป็นคนชัดเจนในชีวิตมากๆ ชัดเจนในความรัก ชัดเจนในความสุข ชัดเจนในความต้องการ เมื่อเราแสดงออกแบบไม่ก้าวร้าวแบบ normal แบบนอบน้อม แบบรู้ว่าเราต้องการอะไร limit แค่ไหน เล่นได้แค่ไหน คุยได้แค่ไหน เขาก็จะรู้ว่าเขาจะต้องวางตัวแบบไหน คุยแบบไหน และให้เกียรติเรายังไง และเขาจะต้องชัดเจนหรือยัง ถ้าเขาไม่ชัดเจนเราจะเสียเราไปไหม เขาจะสูญเสียเราไหม คนอื่นจะมาเห็นก่อนไหม คุณจะต้องทำให้เขาเห็นแบบนี้ แล้วเขาจะเริ่มรู้ว่า การกระทำเนี้ยมันจะทำให้เป็นช่วงวัดใจเขาว่า เขาจะรู้สึกกับผู้หญิงคนไหนมากกว่ากัน ถ้าคุณทำชีวิตให้ชัดๆ real ๆ สวยเก่งเฮง perfect แล้วก็ดูแลตัวเอง ดูมี attitude ดูมีทัศนคติ ดูมีเป้าหมาย ดูมีความสุขในชีวิต และดูว่าชัดเจนว่ารักและชอบอะไรได้ คุณเป็นคนที่น่าสนใจและเขาจะชัดเจนกับคุณค่ะ